เงินเฟียตไม่สามารถนับได้เลย ถ้าเกิดผมถามว่าตอนนี้ในระบบเศรษฐกิจมีเงินอยู่ทั้งหมดเท่าไหร่ คำตอบก็คือไม่มีใครสามารถตอบได้เลย ไม่ใช่ว่าไม่เคยมีใครพยายามวัดปริมาณเงินหรอกนะครับ มันมีนะ แต่ปัญหามันก็คือว่ายังมีการเถียงกันไปมาแบบไม่จบไม่สิ้นเกี่ยวกับว่าควรนับอะไรบ้างเป็นเงิน ธนาคารแต่ละประเทศก็จะเป็นคนออกสถิติเรื่องเกี่ยวกับการเงินเนาะ แต่ธนาคารกลางแต่ละที่ก็ใช้คำนิยามที่ต่างกันด้วย และนิยามเหล่านี้เองก็ยังเปลี่ยนไปเปลี่ยนมาเรื่อยๆอีก และมันก็จะทำให้เรื่องการวัดปริมาณเงินเนี่ยเป็นไปได้ยากเข้าไปใหญ่อีก ทุกคนอาจจะเคยได้ยินคำว่า เอ็ม ศูนย์ เอ็ม หนึ่ง เอ็ม สอง เอ็ม สาม ใช่ไหมครับ เดี๋ยวผมอธิบายให้ฟังง่ายๆว่ามันคืออะไร เริ่มจากตัวพื้นฐานสุดก่อนเลยก็คือ เอ็ม ศูนย์ เอ็ม ศูนย์ มันก็คือเงินสดล้วนๆพวกธนบัตร พวกเหรียญที่เราสามารถมองเห็นจับต้องได้ นี่คือ เอ็ม ศูนย์ ถัดมาก็เป็น เอ็ม หนึ่ง เอ็ม หนึ่ง มันคือการเอา เอ็ม ศูนย์ เนี่ยเอาไปรวมกับเงินในบัญชีที่สามารถกดใช้ได้ทันที ไม่ว่าจะเป็นพวกบัญชีเช็ค หรือว่าพวกบัญชีที่โอนจ่ายได้เนี่ยนี่คือ เอ็ม หนึ่ง ส่วน เอ็ม สอง ก็ขยับออกไปอีกนิดนึง คือเอา เอ็ม หนึ่ง ไปรวมกับเงินฝากออมทรัพย์ หรือว่าพวกเงินฝากประจำหนังสือรับรองเงินฝาก เงินพวกนี้ยังเป็นของเรา แต่ว่ามันยังไม่พร้อมใช้งานได้ทันที ต้องถอนต้องขายก่อน สภาพคล่องไม่สุดนะ แต่มันก็ยังสามารถเปลี่ยนเป็นเงินสดได้ และถ้าเป็น เอ็ม สาม แล้วก็จะรวมไปถึงพวกกองทุน หรือทรัพย์สินทางการเงินที่มีสภาพคล่องสูงมากๆ อย่างอื่นเข้าไปด้วย เห็นไหมครับว่ายิ่ง เอ็ม เนี่ยมีตัวเลขสูงขึ้นเท่าไหร่ ปริมาณเงินก็จะสูงขึ้นตามไปด้วยคำถามก็คือว่าแล้วตัวไหนกันแน่ล่ะที่เป็นตัวสะท้อนปริมาณเงินจริงๆ คำตอบก็คือไม่มีใครตอบได้ ไม่มีใครฟันธง ไม่มีใครการันตี เพราะว่าธรรมชาติของเงินในระบบเฟียตเนี่ยมันคือการเอาเงินในอนาคตมารวมกับเงินในปัจจุบัน พอคนหรือสถาบันที่รัฐรับรอง สามารถเอาสิทธิ์ที่จะได้เงินในอนาคตมาใช้ในการชำระหนี้ซื้อขาย หรือว่าแลกเปลี่ยนได้ตั้งแต่วันนี้ มันก็ทำให้เส้นแบ่งระหว่างเงินในวันนี้กับเงินในวันข้างหน้านี่มันหายไปเลย สุดท้ายก็เลยเกิดคำถามที่ว่าพวกตราสารทางการเงินในระยะเวลาต่างๆไม่ว่าจะเป็น สาม เดือน หก เดือน หนึ่ง ปี ควรนับเป็นเงินด้วยไหม เพราะมันไม่มีเส้นแบ่งเวลาที่ชัดเจนแบบนี้แหละ มันเลยทำให้เราพูดไม่เต็มปากว่า ตอนนี้ระบบเศรษฐกิจมีเงินอยู่เท่านี้แน่นอน และทั้งหมดนี้เองมันก็คือสาเหตุที่ว่าทำไมเรื่องปริมาณเงิน มันเป็นเรื่องที่ดูเหมือนจะง่ายนะ แต่จริงๆแล้วมันมีอะไรที่ซับซ้อนมากกว่าที่เราคิดอยู่หลายเท่าเลยนะครับ